บรรยากาศตอนนี้สูบน้ำแห้งเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะตอนนี้
กูไม่ตักล่าง
นั่นน้ำแข็ง
ไปอยู่
ซื้อน้ำแข็งน้ำเพิ่นนั่น
เอาแข็งแช่ฝาบ่อนน่ะ
มีปลาไงบ่ เขาหามมันไป
แล้ว มี เอาลงไปให้แม่ เอาลงเจ้าเอาลงไปให้แม่
โอ้ให้ถือไว้
<laughs> อันนุ่นเขาใส่ปลาไว้ตินะพี่เสา อยู่เทิงนุ่นเขาใส่ปลาไว้ติหรือจังได
เออ ผู้ใดคือมือล่ม เขาก็บ่ลงมา
หาในแบบสิหาในแบบก่อน
รอรอกัน
เดี๋ยวล้างหน้าล้างตานี่
เดี๋ยวนะ
รอสุดในโคกแล้วนี่ตอนนี้
หาในแบบก่อนนั่นละ
วาน
ในแบบได้ไหม
นี่มือดอกเนี่ย
รอสุดในโคกแล้วนี่ตอนนี้ <laughs>
หาในแบบก่อนนั่นละ
วาน
ในแบบได้ไหม
วานมาแล้วปึ๊บ
แหเพิ่นใหญ่ๆกับว่านหน่อยๆคือเนาะ
โอ้
ปลามันอยู่นอกแห
เอาขึ้นมา
โอ้โห
ปลาอยู่นอกแห
เอาอันนั้นมัดที่ที่มันเป็นน้ำ
แตกบ่ แม่นขาวกลาก
เปิด
โอ้
ปลาซิวอ้าวเปิด
เออ หัวปลาแมวไว้ข่อยบ้านเต็กซาแนวนะ เอาปลดก็แม่ปลาปลดก้อนหน่อยกูด่า เอาขึ้นมากูจะปลด
น้ำแข็งยี่สิบบาท
ขึ้นมา ปลดให้ปัจจุบันคือมีจักซามันคือปวดเห็นไหม
โอ
เขาห้น่อยแท้
พุ่งลงไปบางเนี้ยเนาะ
โอ้โอ้โอ้
นี่เลย
ว้าว
ยังว่าสะอาดดีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดซานี่ก่อน ว่ากันวางหมาปานนี้เฮ็ดจังได
ให้ กูวานเนี่ยให้กูวานเนี่ย
ผู้ใดสิวานเจ้า
ว้า
วานเพียงเฮ้ย
เฮ้เจ้าเตี๋ย
เออ
แม่คุณ
ฮะ
โอ้ยว่าไปปลดใส่รอยแตกเถอะ
ใช้ถังดำมันเนี่ยไปคุณ
ข้านหูไปเฮ้อ ปลดนี่ก็ได้ดอก
ได้ปลาอย่างแน่ อันนี้ปลาเป็นปลาตองปะเนี่ย
แมนแมนครับปลาตอง ปลดที่ปาน
เอา
ปลาตอง
ตะ
เฮ้ย
ปลาขาว ปลาซิว อ้าว โอ้
จะสั่นแห้ง
อาจารย์สั้นเอาเลย
ก็ว่าจะก็ตัง
สั้นตัวบ่สั้นบ่ได้ตัว
จะสั่นแห้งเด้อเดี๋ยวปลา
ตอนนี้อยู่ในช่วงเก็บปลาน้อยปลาอย่างอยู่เนาะค่ะ ตอนนี้
มีปลากระแยงไว้เบิ่ง
ปัญหา ปากแง้งนี่ล่ะ
โอ้
ผู้แพ้ก็แพ้แล้ว
เป็นตาเลี้ยงเมียได้อยู่เด้เนาะแบบนี้มาบอลุงดี
อืม
เออ
เนาะ
ว้ายวันสองชั่วโมงสิเบิดบ่นี่
รัดกัน รัดกัน เออไล่มาตอง
บ่
มีบ่มีให้อีกบ่ ว่ามองกันว่าลงไปดูสิ ขาด
แต่มีขาดกับมีสิ
เทไปเฮียจุก
กูบา เจ้าของยกลาดเปียง
เทออกไปเลย
อืม
อืม
เป็นย้ำนั่นเก็บเอา
เหมือนยัง นี่เด้นี่เด้เนี่ยส่วนนึงอ่ะนี่ข้างล่างน่ะไล่ข้างล่าง
หน่อยๆกลางมันดุหน่อย
เออหน่อยซ้ำ
คิวต่อไปเดี๋ยวเซียน บ้านกอกที่โชว์แล้วบัดนี้
เดี๋ยวทางนี้วานก่อนนะทาง
บัดน่าแย่งกันแล้วบัดนี้ <laughs> มัน
เจ๊ไหมเฮ้ย
ต้องการเซียนแล้วบัดนี้ <laughs> เดี๋ยว
เอ้ถังสู
บาดเก็บเก็บเก็บ
ปลาตองมันก็มีอะไรกัน
ปลาตอง
ก็ดีก้อย
วานเด้อ ห้าวแล้วเขาจะถือขึ้นนะ
เนี่ยมันหน่อย
ภาพตัดต่อเด้อภาพ
หลายๆอย่างเงี้ยออก
เชิญ
อย่าไปอย่าไปตัด
ภาพตัดต่อเด้อ
อย่าไปบ่ต้องบ่ต้องทายพูนบ้านติ
เออไม่ต้องถ่ายโพนวัน เออ
โอ้โหเดียดหลายตัวนี้ที่ ที่ปาน
เดี๋ยวหลายอยู่
เอาลากอยู่บุดอ่ะ
นึกว่าบ่ทันเหมือน
โอ้โหเออ
บัดล่างน้ำหมดแล้ว
ขาว
ปลาท่าบัก
โอ้บ่ได้
คือยัง
เขาบ่ได้เอาถังดำขึ้นมาน้ำเนาะ
หมู่บ้านแหมันแห้งดิ
เขาบ่ได้เอาถังดำขึ้นมาน้ำว่ะ
โอ้มันรอดอยู่
บาทที่สองเนาะค่ะ
เราปลาขาว
บาทที่สอง
เอาเจาะเอาเจาะนี่ละ
ไปแล้ว ชวบโอ้โห โอ้ย กระโดดบุมบุมอยู่ค่ะ พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ลากขึ้นไหวบ่รู้
ปลาดุกมันมีแต่ว่าปลาคอแต่ว่า ปลาคอเรียกหลายมองแค่
ว้า
เราเป็นปลาขาว มันบอกเจ้าข้า
นี่ว่าไปจุดสมองมา เจ้า ครับได้ไปฮอดพุ่นหรอกบ่เป็นหยังไม่ได้
บอกมันเจ้าของหนองรถลงพันหนึ่งเนาะ
ชื่อเขาแล้วเฮ็ดจังได ไปบ่ได้ก็แล้วแต่แล้ว
มีแต่ปลาขาวแบบว่า
เอากินได้กินนี่ได้ละปลาคอใหญ่สองตัวเก่าตัว
นั่นน่ะสิ
เออวาดหลายอีหลีหลายหลายหลาย หลายก็เท้าเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวนะแบบคนละคน
แมงบัดดีพี่น้องเอ้ยคักอีหลีขาวอากลากอยู่แมง
มันมีไม่ดอก
อันนี้เขาจึงคอยวาเซียนคักเนาะค่ะนี่
นักปลาแล้ว
ผู้เดียวนี่สอง เจรจา เอาผู้เดียว
โอ้โห โอ้โหปาด คักคักคักขนาด
มาทางพี่
แมง
เดี๋ยวเราเขาไปเอาผ้าเขียวอยู่
ปาด แมง
เออ
บ่ได้ บ่แม่นหน่อยเด้อปลาขาว แต่ว่าปลาคอใหญ่บ่มีปานใดวะ
เจ้าต้องบ้านหรอกเจ้าเป็นผู้ถือแต่
เออ
แหกับพ่อละ
บ่บ่ที่ตัวใหญ่ครับ
เอาตัวน้อยๆสิ
ตังตังบ่ปวดได้ตัวนี้ตัวตัวตัวนี้
แมงเจ้าวานยกขึ้นมาเมื่อกี้นี่ประมาณจากโลนี่เอา
โอ้ ลายโหลอยู่เลย
บาด
โลว่ะ
โอ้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 สีอ่อน
เฮ็ดปลาแดกเด้อผู้ใดมัน
แมง
ผู้มันว่า กันไหนผมเห็นแล้วกันลวก
อ้าวสองคนเขาบอกอย่างกันอุ้มอ้ำอุ้มอ้ำเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาทั้งพี่
ปลาอย่างเงี้ย
พ้นกับว่าเสียงอยู่คน
แม่ง คักขนาดอีหลีค่ะ
ฮะ
จริง
เอากะละมังมาสั่นใส่กับพวกเป็น
เออ เนาะลุงจักคือเว้าคือ
ใส่ผ้าเขียว
มันบ่มีหรอกติ
ก็ขึ้นผู้ใช้อยู่นั่นอยู่นี่
เก็บใส่ถุงเขียวล่างล่างล่างใส่อันนี้รถ
น้ำแข็ง
อ๋อจะไปว่า
เฮ้ยลุงจักรชัวไปวันได้จังสี่เฮ็ดจังไดที่บอกได้กลับบ้าน
ว้า
แม่ง
บ่แล้วกูกลับบ้านแล้วสองเที่ยวแค่นั้นแหละ
ไปวานเลิงแข็งเนี่ย วานนั่นพะไงนั่นขวานวานให้ซ้ำนี่เดียวนี่เลิงแข็ง
วันทีเดียวอ่ะ
แม่น
ถึงมือมันสิ
ลงมาดู
โอ้ยมึงสุดแม่นสุดดับป่า สุดมาเที่ยวหาสิเนาะ ดักไว้ดักไว้ไม่ให้มันแล่นขึ้นไว้เมื่อ ขึ้นไปพูดมาคุณหรอก ขึ้นไปเลย เบิ่งปลาขึ้นไปนั่นน่ะ
ปั้นไว้ปั้นไว้ปั้นไว้
ตอนนี้เขาให้เก็บปลาค่ะบ่ได้ให้เก็บหอยนะคะ เออ
เอามันก็บ่ดัง
จับปลาขาวค่ะ หัวโพเนาะค่ะก่อนเอาโลด ลูกไปก็ไหวเนี่ยเดี๋ยว ไปนะไปไปไป
วางเด้อปลาไปแง้งกันล่ะ
เออตอนท้ายตัก
ปลาไปแง่กันนะคุณ
ม่วนอีหลีเด้อค่ะพี่น้องโอ้ปลาเป็นแงงกันหลาย
ปลาหมูตัวใหญ่ไม่ถูก
ดีสิ
เดี๋ยว
เอามันนะจ๊ะ
นี่บาทหนึ่งด้วยนี่มึงเด้อสิยกขึ้นให้มึง เบีย
โอ้โห
สอนมันมันคือจับ
จับก็ใช่ว่าจะอยู่
ระวังปลากันเลย
จับก็ใช่ว่าจะอยู่
มันมาอยู่แต่มันมวนนี่
นี่นี่หัวหัวหัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข่าสวิงแล้ว ขึ้นโคกบึ้ง
โอ้โอ้แกว่ากูอยากให้คนอันบ้านว่ามีปลาเห็นนี่ว่าแต่
สีอ่อนเนาะค่ะปลาบ้านเพิ่นไหลอีหลี
มานี่
ได้แล้ว
เหรียญยัง
ได้แล้ว
แล้วครับพี่น้อง บอลลูกเอากระดิ่งไหมแม่
ได้ไปยังปลาคอ
ปลาคอค่ะ
เอากระดิ่งมา
เราสูบน้ำกำลังบกกัน
ออม มา
ถังน้อยไปตัวนี้
เออทางมันหน่อยเขาพอทางไงมา
ทางไงทุกคนทั้งทั้ง
ฮะ เจ๊ ไอ้นี่ ทางไงไหมเนี่ย
ปลาสวดสวดเลย
แห่ลากเอาหลุดแล้วแห่ แห่จับลากเลยเนาะ
นั่นแหละ ผู้ใดไปเอาแห่อยู่มาไปเอาอยู่
โอ้เกี่ยวหอยไปต้มแน่นี่
หืม
เกี่ยวหอยไปต้มแน่นี่
บอกจวนคือว่าจะเอาหอย
โอ้คือรวมแล้วบัดนี้
ดินมันสไลด์ฟัง
เอาน้ำแข็งมาใส่เด้อปลาขาวนี่เฮ็ดอะไรเฮ็ดเด้อเน่าเลยนี่
ลองช่างน้ำแข็งมาลงไหม
เอาสอง เอาไปล้างให้เอา เอาวันนี้วันนี้ มันเน่าเร็วเดี๋ยวไปล้างเด้อ
อืม อันนี้ปลาอย่างเพิ่นปลา ปลาขาวเพิ่นโอ้ ตาย ปลาขาวขาวอักลากอยู่ค่ะ อันนี้ปลาเพิ่นเฮ็ดจังใดเอาคะเนี่ย เพิ่น
มันเฮ็ดว่างไหน
กลางด่าง
จับนี่แหละ น้ำแห้งก่อน
โอ้เพิ่นได้หลายเติบแล้วค่ะ
ใส่แต่จะต้องปุ๋ย
พี่พี่ ปลาตะเพียนใหญ่
อะไร
ถ่ายวิดีโอบ่คือเบาๆน้ำ
บ่เบาเลยครับ ของเขา
อ๋อ
ให้เขา
หูใส่หูอยู่พี่หูอยู่ข้างพี่
ได้อยู่พี่
นี่แต่ปลาขาว เอาบ่ ซื้อมาขายแขกซื้อ
คนมาซื้อกับมาซื้อ
หาถุงมาใส่
หาถุงมาใส่เอา